แม่นวดให้ลูกเอ้ย ยายนวดให้นะ นานๆได้ลงกระมังเองชอบจังเลย แทนที่จะนวดให้ยาย ยาย ยายนวดให้นะ นอนดีๆนะลูกนะ ยายก็รักเองจังเลย ฮะ นวดให้ เอา แม่ไม่มีแรงจะนวดว่ะ หลับเลยไงลูก ฮะ หลับเลยใช่ไหม เอานวดให้แล้ว เอา อย่างกะมาเน่าลอยอืดเลยเว้ย เอา เย็นใจไหมลูก ของยายเอาไม่ไหวแล้ว ถ้าลงกะมังยายเอาให้เองไม่ไหวลูกนะลูกนะ เองต้องอาบสายยาง ยายก็จะไม่ไหวแล้ว อาบสายยางยกไม่ขึ้น มันจะล้ม ยายจะเปียกอีก เอา นวดให้ คลายกล้ามเนื้อลูก คลายกล้ามเนื้อ จับเฉยๆนะเนี่ย นี่มือไม่ไหว จับเฉยๆ มือไม่ไหว คลายกล้ามเนื้อ โอ้โห ยาวเต็มกะมังเลยเว้ย ใครจะเลี้ยงได้วะ กินก็ต้องป้อน ฮะ กินต้องป้อน มันมีอย่างที่ไหนวะ แม่ก็เหนื่อย มันจะทำงานกับตาย ต้องมาป้อนเด็ก 9 ขวบ เป็นคนเขามีเมียกันแล้ว อายุ 12 ก็ ไอ้นี่ 9 ยังต้องป้อน ฮะ มีอย่างที่ไหน ไม่คิดบ้างเลยว่ากูก็เป็นหนุ่มแล้ว เอานวดให้ เอาโยกในน้ำเลย เอานวดเข้าไป ใครจะยังไงช่าง กูสบายแล้วแล้วกัน กูไม่สนใจนี่ ใครจะเหนื่อยจะยาก ใครจะปวดแขนปวดขาอะไรก็ เอา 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 นวดแม่หัวกระบาลเนี่ย เอา กระเพื่อมเลยว่ะ กระเพื่อมเลย ตัวกระเพื่อมเลย ลุกเว้ย